<coughs> ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม ก่อนจะไปชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะครับ ทั้ง Facebook YouTube แล้วก็ TikTok นะครับ สวนลุงนนท์ครับวันนี้จะมาอัปเดตสวนครับแล้วก็ตอบคำถามที่หลายคนถาม ก็คือ พื้นที่กี่ไร่ค่าขุดเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้จะมาตอบให้นะครับ พื้นที่ทั้งหมด 5 ไร่นะครับ 5 ไร่ 3 งานที่วัดตาม GPS นะครับ แต่ว่าโฉนดมันแค่ 4 ไร่ครับ แต่มาวัด GPS มันได้ 5 ไร่ 3 งาน พื้นที่ตรงนี้ครับ จากขอบเนี่ยไปถึงนู่นครับข้างหน้าสระกลมแล้วเราจะบินดู <coughs> พื้นที่ 5 ไร่ 3 งานเนี่ยราคาขุดคือ จ้างเหมาเลยครับ ในราคา 110,000 บาท ทั้งขุดทั้งปรับเรียบร้อย 110,000 บาทครับ เนี่ยถึงตรงนี้แหละครับ ใช้เวลาขุดอยู่ 6 วันเต็มๆครับ 6 วันเต็มๆวันละประมาณ 10 ชั่วโมงถึง 11 ชั่วโมงครับ ก็ ถ้าตีเป็นชั่วโมงก็ พอดีครับถ้าตีเป็นชั่วโมง 60 ชั่วโมงนี่ก็108,000ครับอันนี้ 110,000ก็เท่ากับงานชั่วโมงครับแต่ว่าเป็นงานเหมานะครับแปลงนี้ จ้างเหมา แบบเขียนเองครับ แบบเจ้าของแปลงคือผมเนี่ยแหละครับที่เป็นแอดมินเนี่ยเป็นคนเขียน เป็นลูกชายของลุงนะครับ เป็นคนเขียนขึ้นมา ก็ งานแต่ละแปลงที่ว่าขุดเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับราคาแต่ละแปลงจะขึ้นอยู่ที่รายละเอียดการขุดนะครับขุดมากขุดน้อย ขุดง่ายขุดยาก หลายคนจะเข้าใจว่า5 ไร่เท่ากันต้องราคาเท่ากันไม่ใช่นะครับ ของบางคนเนี่ย5 ไร่เหมือนกันอย่างเช่น5 ไร่เท่าของผมเนี่ยบางคนขุด 200,000 ก็มีครับเพราะรายละเอียดมันเยอะ แต่อันนี้คลองผมจะไม่ได้ทำซิกแซกไม่ได้ทำโค้งเหมือนของคนอื่นนะครับเพราะว่าที่มันแคบยาวครับถ้าทำคลองซิกแซกมันจะเสียพื้นที่ตรงที่มันโค้งนะครับมันจะใช้งานไม่ได้ใช้ได้ก็ใช้ไม่เกิดประโยชน์เต็มที่ครับก็เลย เอาคลองตรงครับ แต่สระก็ยังโค้งเว้าอยู่ครับ ก็เป็นประเด็นสระโค้งก็เป็นประเด็นนะครับ หลายคนก็มาแซะว่าทำไมไม่ขุด สี่เหลี่ยมธรรมดา ก็นั่นแหละครับก็คุณยังชอบแบบสี่เหลี่ยมครับผมก็ชอบแบบนี้ครับ มันก็ชอบคนละแบบครับ เราจะว่ากันไม่ได้ครับคุณชอบสี่เหลี่ยมคุณก็ขุดสี่เหลี่ยมครับแค่นั้น ผมชอบแบบนี้ผมก็ขุดแบบนี้ครับ ตรงนี้คือจะเป็นพื้นที่ปลูกบ้านครับที่เว้าๆเนี่ย คือเราเขียนแบบให้มันรับกับ ที่เราวางแผนไว้ที่จะอยู่อาศัยด้วย ตรงนี้คือที่จุดที่ เป็นหลุมๆกล้วยนะครับจะปลูกบ้านครับ ตรง ที่เว้าเข้าไปก็จะทำเป็นศาลาริมน้ำ ครับ สระนี่คือออกแบบ จะใช้งานคือจะมาอยู่อาศัยครับ อันนี้ก็เป็นถนนครับ ถนนปื๊ดไป เราก็จะไปเลี้ยวตรงข้างสระเลข8เลี้ยวซ้ายไปชิดขอบทางฝั่งซ้ายครับ ก็จะไปขึ้นนู่นครับ ตรงถมดินใหม่นู่นครับ ถนน แต่ฝั่งขวาที่เป็นคลองเนี่ย จะทำเป็นแปลงผักครับ แปลงผักยาวเลย เราก็ปลูกไม้ผลตรงริมคลองฝั่งนี้ฝั่งใน ฝั่งนอกเราจะปลูกเป็นหมากนะครับ หมากเราสั่งมาแล้ว300ต้น300กว่าต้น จะปลูกเป็นรั้วครับ ริมจะเป็นแนวรั้ว หมาก สระใหญ่เนี่ยลึก 5 เมตรนะครับ ก้นสระ5 เมตร รวมสะดือก็น่าจะประมาณ6 เมตร เกือบ7 เมตร สระใหญ่ ความกว้าง บางคนถามขนาดความกว้างนะครับ ความกว้างของสระ มันเป็นสระฟรีฟอร์มครับ มันวัดไม่ได้วัดด้วย มันแต่คร่าวๆคือ เขียนไว้ในแบบนะมันคือ 25 เมตร คูณ 35 เมตรครับ แต่ขุดจริงๆไม่ถึงครับ มันน่าจะประมาณสัก 20 คูณ 30 ครับ ประมาณ ความกว้าง ความยาวของสระนี้นะครับ พื้นที่น้ำ ทั้งหมดทั้งสระทั้งคลองสระ3ลูกคลองเนี่ยไม่ถึงไร่ครับ ที่แรกอ่ะเขียนแบบไว้คือมันจะมีคลองรอบนาฝั่งนี้อีกครับ คือ ถ้าเอาตามแบบนะคือมันจะมีพื้นที่น้ำเนี่ย1ไร่พอดี ครับ พื้นที่5ไร่จะมีพื้นที่น้ำ1ไร่ นาอีกไร่2งาน ที่เหลือจะเป็นโคกหมด ครับ แต่พอมาทำจริงแล้วมันไม่ได้ครับ บริบทมันไม่ได้ คือถ้าเราทำคลองเนี่ย คลองรอบ แล้วก็มีคันล้อมอีก น้ำจะเลยแคบมากครับ ถ้าเราทำคลองน้ำมันจะเลยแคบมากก็เลยเปลี่ยนแผนครับ คือให้เขาลอกเอาดินที่นาไปทำเป็นคันล้อม ไม่ต้องขุดคลองครับ มันก็จะได้พื้นที่ขึ้นมาอีก น้ำเนี่ยถามว่าพอไหม อนาคตเนี่ยไม่พอครับน้ำขนาดนี้ เพราะว่า ต้นไม้ บางอย่างมันใช้น้ำเยอะครับ เราก็จะเจาะบาดาลแล้วก็ติดโซลาร์เซลล์ครับ เติมเอาครับ เพราะว่าถ้าขุดใหญ่กว่านี้มันก็เสียพื้นที่ไปอีกครับ เราเสียเงินเจาะบาดาลดีกว่าครับเพราะเราจะไปอยู่ อาศัยอยู่แล้ว เราต้องใช้น้ำบาดาลอยู่แล้วครับ เพราะน้ำสระมันเอามา อุปโภคไม่ได้อยู่แล้วครับ อุปโภคบริโภคไม่ได้อยู่แล้ว ต้องไปน้ำบาดาล ก็เจาะบาดาลติดโซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์อะไรก็เตรียมไว้หมดแล้ว นะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้สั้นๆครับ ก็ไม่ได้อัปเดตอะไรแล้วครับ ก็ให้ <laughs> มาตอบคำถามครับ ที่หลายคนถาม หลายคนอยากรู้ว่าขุดเท่าไหร่ ออกแบบยังไง คือออกแบบเนี่ย ก็ออกแบบเองศึกษาเองครับ ไม่ได้ไปอบรมไม่ได้ไปอะไรหรอกครับ ก็ดูใน YouTube นี่แหละครับ ดูคนที่เขาทำแล้วเขาออกมาพูดให้ฟังว่าของเขามันบกพร่องตรงไหน ควรจะแก้ไขอย่างไร เราก็เอาความรู้หลายๆอันมาตกผลึกเป็นของเราเองครับ แล้วก็ มาเขียน เขียนตามใจครับ คือ เขาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะสุภาษิตเขาว่าสร้างบ้านตามใจผู้อยู่ ผู้อู่ตามใจผู้นอนนะประมาณนั้นแหละครับเนี่ยมันก็ถูกใจครับเพราะออกแบบเอง แล้ววันนี้เราจะพาไปชมอันนี้ด้วยนะครับ เป็นแปลงของ พัฒนาชุมชนครับที่หลายคนบอกว่าไม่มีเงินจะทำได้ยังไง คนจนจะทำได้ยังไงนี่ครับ ไม่ต้องลงทุนสักบาทครับ ขุด พื้นที่3 ไร่ครับไม่ต้องลงทุนสักบาท แถมมีต้นไม้มีพันธุ์ปลามาให้ด้วยครับ คือเบ็ดเสร็จครับเขาทำให้หมดทุกอย่าง เราดูแลอย่างเดียวครับนี่ ที่คนที่มาแซะว่าไม่มีเงินจะทำยังไง คนจนจะทำยังไงนี่แหละครับ ไม่มีเงินก็ทำได้ครับนี่แปลงนี้ข้างๆกันเพิ่งขุดเมื่อวานครับ พื้นที่3 ไร่ครับ ไม่ต้องเสียเงินสักบาท หลวงขุดให้หมดครับ ต้นไม้ก็หลวงจัดให้ นี่ครับ พื้นที่3 ไร่ ที่กำลังขุดนี่เป็นสระ2 ลูก มันสระลูกแรกขุดเสร็จแล้วนี่สระลูก2กำลังขุดครับ หลายคนมาแซะว่าไม่มีเงินจะทำยังไงนี่ครับ โครงการเขามีถ้าคุณจะทำจริงๆครับ คนที่เอามือขุดก็มีครับ ถ้าคนจะทำจริงๆเขาไม่อ้างหรอกครับ ไอ้พวกที่อ้างส่วนใหญ่จะไม่ทำหรอกครับ ไม่ทำหาอะไรหรอกครับ อ้าง อ้างนั่นอ้างนี่ ไม่ทำสักทีครับ บางคนเขาปลูกในระเบียงเขายังปลูกครับในห้องเขามีพื้นที่ พอบอกว่ามีขุดฟรีไม่มีที่ดินอีกแหละมันก็อ้างไปอีก อ้างไปเรื่อย ผักไฮโดรผักอะไรเขาก็มีครับปลูกในระเบียงก็ได้ทุกวันนี้ อันนี้เป็นที่เห็นเนี่ยเป็นตัวเก่าครับที่เขาขุดแต่ปีแล้ว เป็นสวนไผ่ อันนี้แกลงทุนขุดเองครับ ลงทุนขุดเอง มีคลองล้อม มีสระ2 ลูก แต่พื้นที่ตรงนี้มันจะไม่ค่อยสวยเพราะว่ามันไม่มีทางเข้าแค่นั้นแหละครับที่มันไม่สวยคือทางเข้าไม่มี ของผมมันติดถนนครับมันก็ยังโอเคอยู่ ขุดสวยนะครับนี่ ไม่ได้เสียเงินสักบาทนะครับ เสียแค่ค่าเอ็มร้อยนะครับ ให้แมคโคร นี่ครับเอามาให้เป็นแนวทางครับใครสนใจก็ ติดต่อพัฒนาชุมชนประจำอำเภอครับ เขามีโครงการ ไม่ต้องเสียเงินครับคนที่บอกว่าไม่มีเงินจะทำยังไงนี่ครับดูครับดูคุณดูครับไม่ต้องเสียสักบาท เขามีพันธุ์ปลามีต้นไม้มาปลูกให้พร้อมเราดูแลอย่างเดียวเราเก็บผลผลิต แค่นั้นครับ แล้วก็อนาคตเขาจะทำเป็นผลักดันเป็น ศูนย์เรียนรู้ของแต่ละหมู่บ้านครับเขาให้มีทุกหมู่บ้าน ครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ
ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ